ตื่นเช้าเข้าครัวทักทายเพื่อนสิ่งแรกที่ทำนั่นก็คือแม่จะหุงข้าวแม่จะผัดหน่อไม้ส้มใส่ไก่และใบโหระพาใบกะเพราไม่มีเลยใช้ใบโหระพาทดแทนค่ะเมื่อเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็ไปผัดกันค่ะกระทะตั้งไฟระหว่างรอน้ำมันร้อนกระเทียมและพริกชี้ฟ้ากันค่ะสำหรับโถบดของแม่ใช้ง่ายพกพาสะดวกมากเป็นโถบดไร้สายเขาจะมีแบตเตอรี่ให้เราชาร์จมีสายชาร์จมาให้บอกได้เลยตั้งแต่แม่มีโถบดตัวนี้ทำกับข้าวสะดวกมากมากราคาก็ไม่แพงราคาเป็นมิตรภาพมากไปเจอมาจากใน
เพื่อ วันนี้ก่อน เพราะว่า ค่ะ ค่ะ เราก็มาบด ค่ะ เพราะว่า ค่ะ ไม่ แม่ แถม แม่
Shopee เลยทดลองสั่งมาใช้แม่ก็โยกไปตอนนี้น้ำมันในกระทะเราก็ร้อนแล้วเราก็ใส่ก็ใส่พริกชี้ฟ้ากระเทียมที่เราผัดในน้ำมันให้หอมก่อนค่ะผัดไปก่อนนะคะรอให้รอให้พริกและกระเทียมคลุกเคล้าเข้าด้วยกันในน้ำมันนี้เป็นเมนูง่ายๆสะดวกจากนั้นแม่ก็จะใส่เนื้อไก่ฉีกสำหรับเนื้อไก่แม่นึ่งมาเรียบร้อยแล้วเอาแต่เนื้อมาผัดค่ะสำหรับวิธีนี้จะทำให้เราทำกับข้าวได้เร็วไก่เรานึ่งมาสุกแล้วผัดไก่ไปสักพักเราก็จะใส่หน่อไม้ส้มที่เราล้างทำความสะอาดเตรียมบอกว่าหน่อไม้ส้มขวดเพื่อนๆกัลยาณมิตรนำมาฝากแม่เลยมีวัตถุดิบทำกับข้าวใส่บาตรนี่คือผลดีของการมีเพื่อนบ้านที่ดีๆส่วนเครื่องปรุงแม่จะใช้ผงกะเพราสำเร็จรูปเพราะจะมีรสชาติที่หอมอร่อยมากสำหรับผงกะเพราแม่จะมีติดบ้านติดครัวตลอดถ้าแม่คิดเมนูไม่ออกแม่ก็จะผัดกะเพราให้ลูกๆทานค่ะเมื่อเราใส่ผงผัดกะเพราลงไปสีสันก็จะชวนให้น่ารับประทานผัดของแม่เริ่มจะสวยแล้วค่ะทุกคนผัดของแม่แห้งไปหน่อยแม่ก็เลยใส่น้ำไปเล็กน้อยให้ผัดน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะเมื่อเราใส่น้ำไปสีสันก็จะดีก็จะฉ่ำๆหน่อยค่ะดูสิคะสีสันน่ากินมากผัดของแม่รสชาติกลมกล่อมแม่ก็ใส่น้ำตาลทรายเล็กน้อยนั้นแม่ก็จะใส่ซอสถั่วเหลืองค่ะสำหรับซอสถั่วเหลืองที่แม่เลือกใช้แม่จะใช้ซอสถั่วเหลืองของทาคุมิรสชาติของเขากลมกล่อมกำลังพอดีแม่บ้านไหนยังไม่เคยลองใช้ลองซื้อมาใช้แล้วจะซึ่งเขาจะมีขนาดทดลองขวดเล็กๆให้เราลองซื้อมาใช้ดูหากถูกใจก็ค่อยซื้อขวดใหญ่ๆสามารถหาซื้อได้ในร้านสะดวกซื้อทั่วไปเมื่อใส่ทุกอย่างครบแล้วเราก็ต้องผัดไปอีกระยะหนึ่งเพื่อให้ทุกอย่างคลุกเคล้าเข้าด้วยกันสุดท้ายนั่นก็คือแม่จะใส่ใบโหระพาค่ะใส่ใบโหระพาลงไปผัดของเราก็จะมีกลิ่นหอมสดชื่นและสีสันสวยงามมากๆสำหรับแม่ๆบ้านไหนยังคิดเมนูไม่ออกแนะนำเลยเมนูง่ายๆสไตล์แม่เจี๊ยบค่ะเมนูแรกของทุกก็คือการทำกับข้าวใส่บาตรที่บ้านไม่นิยมทานแกงแกะกันรีบมีเวลาน้อยก็กะเพราไข่ดาวเป็นเมนูที่แม่ถนัดและเมนูที่ลูกๆชื่นชอบหลังจากที่เราผัดไปได้สักระยะหนึ่งทุกคนค่ะเห็นไหมคะสีสันน่ากินมากบอกได้เลยเมนูนี้ถ้ามีข้าวร้อนๆไข่ดาวหนึ่งฟองแซ่บแน่นอนค่ะเพื่อนๆบ้านไหนมาเห็นคลิปนี้แล้วหิวข้าวแม่ต้องขอเพราะแม่ทำไว้ใส่บาตรผัดเสร็จแล้วเราก็มาจัดใส่ถุงแต่แม่กลัวว่าผัดจะเลอะปากถุงเดี๋ยวจะไม่สวยแม่ก็เลยใช้ตัวช่วยในการใส่อาหารเพราะชุดใส่บาตรของแม่ต้องสวยงามทุกขั้นตอนค่ะสำหรับอุปกรณ์ของแม่จัดจัดเตรียมมีแม่ไปเห็นจากร้านขายอาหารเขาใช้เห็นไหมคะเพื่อนๆถ้าเรามีตัวช่วยกับข้าวของเราจะออกมาหน้าตาสวยงามมากขั้นตอนแล้วตอนนี้ก็ทำการมัดปากถุงให้เรียบร้อยก่อนสำหรับพรุ่งนี้แม่จะทำเมนูอะไรใส่บาตรรอติดตามชมนะคะแม่ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมให้กำลังใจคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เลยค่ะ ระหว่างบด ด้วย ใส่ ลงไปบด รอ เมนู แม่ ค่ะ แกะ ค่ะ เพราะคือ เมื่อ ใส่ จะไว้ มีนี้ ฝาก บาท ค่ะ ค่ะ สำหรับ เพราะ ออก ค่ะ ค่ะ แต่ เพื่อ ผัดขึ้น เพื่อ จาก ใส่ ค่ะ เพราะรส แม่ ติดใจ กอด ซึ่งใหญ่ ไป ขั้นตอน ค่ะ มาก ค่ะ นั่นวัน ค่ะ วันไหน ดาว ชอบ มาก สำหรับ ขออภัย ค่ะ ถุง สวย เพราะชุด ค่ะ อยาก มา เสร็จทุก ค่ะ ค่ะ สำหรับ